มาติดตามกันต่อนะคะในลุยสนามข่าวเย็นประเด็นนี้ทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมไปแล้วนะคะจริงๆน่าจะได้รับทราบข่าวกันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
โดยทัพนักกีฬาทีมชาติกัมพูชาถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพจากไทยค่ะ นักกีฬากัมพูชาถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยได้มีการแจ้งถอนตัวทั้งหมดเมื่อวันที่สิบธันวาคมนั้นเรื่องนี้นะคะทางคุณชัยภักดิ์สิริวัฒน์ ซี อี โอ สหพันธ์ซีเกมยอมรับว่านี่คือเรื่องที่คาดไม่ถึงเนื่องจากในพิธีเปิดการแข่งขันรัฐมนตรีกัมพูชาก็ได้เข้าร่วมพิธีแล้วก็นั่งอยู่กับตนพร้อมกันนี้ยังได้ชื่นชมแล้วก็ประทับใจการต้อนรับของคณะผู้บริหารวงการกีฬาไทยรวมถึงนักกีฬาไทยด้วยมิตรไมตรีจิตที่ดีทำให้เกิดความอบอุ่นเป็นอย่างมากนอกจากนี้กัมพูชายังได้แสดงความเคารพต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเหมือนเช่นที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพนับว่าเป็นภาพที่ประทับใจเป็นความทรงจำที่สวยงามทั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยและต้องชื่นชมนักกีฬาไทยและคนไทยที่ปฏิบัติตัวดีต่อนักกีฬากัมพูชามีการปรบมือให้ในช่วงที่เดินร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโดยนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงขอให้นักกีฬาทีมชาติไทยมีชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้และมีความเป็นเจ้าภาพที่ดีต่อผู้มาเยือนซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นอย่างแท้จริงว่าพระบรมราโชวาทที่ทรงพระราชทานให้แก่นักกีฬาไทยพี่น้องชาวไทยที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันได้ถือปฏิบัติซึ่งเป็นที่ประทับใจแก่นักกีฬาจากประเทศกัมพูชาที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ส่วนกรณีที่กัมพูชาตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันรัฐมนตรีของกัมพูชาส่งหนังสือมาขอโทษอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคณะนักกีฬากัมพูชาได้เดินทางกลับประเทศกัมพูชาในวันที่สิบและสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขณะเดียวกันคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยหลังจากที่ประชุมร่วมกันกับหัวหน้านักกีฬากัมพูชาก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกเช่นกันว่าเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้านักกีฬาของกัมพูชา
ครับก็ข่าวก็เป็นความจริงนะครับเขาก็ได้ส่ง
โดยรัฐบาลกัมพูชา
จดหมาย นะครับขอถอนตัวนะครับถึง
ประธานโอลิมปิกกัมพูชา ถูกผู้ปกครองนักกีฬากดดันโทรให้นำนักกีฬากลับตลอดทั้งวันเป็นผลต่อเนื่องจากเหตุการณ์ปะทะรุนแรงบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ
ท่านชัยภักดิ์เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เขาก็ได้มาพบกับ ผมแล้วก็ท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุทิศสมัยโตนะครับ
อีกทั้งได้โยงปัญหาการเมืองกรณีที่ทหารกัมพูชาถูกกักเป็นตัวประกันที่ยังไม่มีการปล่อยตัว
หัวหน้านักกีฬาของทีมชาติกัมพูชานะครับ ก็มาฝากขอโทษว่าเขามีความจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องขอถอนตัวนะครับเนื่องจากว่าเขาได้รับ
ทำให้หวั่นเกรงว่าลูกหลานที่เดินทางมาแข่งขันกีฬาจะถูกทำร้ายและโดนจับกักตัวเป็นตัวประกันได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเรามองมุมนึงนะพี่นานนักกีฬาเนี่ย
การกดดันหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้ปกครองของ
ค่ะ
เขาซ้อมมาเป็นปีๆ
นักกีฬานะครับที่มาทำการแข่งขัน
ค่ะ
ตั้งใจที่จะมาแข่งขันนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกกันไปคือ
ที่ประเทศไทยเนื่องจากว่าผู้ปกครองเป็นห่วง นักกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีข่าวหลายๆด้านอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็มีข่าวว่าเป็นอยู่ทางชายแดนนะครับแล้วก็
ถ้าจะมองว่าโยงมันก็เป็นเรื่องที่บางทีถ้าเขามองในมุมนั้นเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่นี้ ประเด็นที่เราต้องมาดูกันต่อค่ะพี่นานนั่นคือผลกระทบต่อชนิดกีฬา
ความไม่ปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นข่าว
ค่ะ
มีผลกระทบไหมคะพี่นาน
ตามสื่อโซเชียลสังค
ณล่าสุดได้รับการยืนยันจากทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ว่าไม่กระทบนะคะเพราะว่านักกีฬากัมพูชาเนี่ยถ้านับจากการที่ส่งมาล่าสุดกันนะคะก่อนที่จะถอนตัวออกไปทั้งหมดเนี่ยคือ
ค่ะ
สิบสอง ชนิดกีฬา และปรากฏว่าทั้ง สิบสอง ชนิดกีฬาที่เป็นนักกีฬาจากชาติอื่นๆที่เขาตั้งใจมาแข่งขันกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะได้แข่งขันต่อไปทั้ง สิบสอง
อืม
ชนิดกีฬานั้นที่กัมพูชาถอนตัวออกไป
อ่า เมื่อกี้นี่นักกีฬาเขาน่ารักมากนะโบกมือเล่นให้กับกล้องทีม
ค่ะ ค่ะ
T Sport เจ็ด ของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขบวนนะคะนี่ค่ะ เนี่ยมีการปรบมือนักกีฬาโบกธงนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็ต้อนรับกันในฐานะเพื่อนมนุษย์นะ มาแข่งขันมาด้วยความตั้งใจดีนะคะ คุณผู้ชม
ค่ะเป็นภาพบรรยากาศณวันที่มีการเชิญธงชาติ บรรดาชาติอาเซียนขึ้นสู่ยอดเสานะคะก่อนที่จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอย้อนไปสักนิดหนึ่งนะคะจากกรณีที่ทัพนักกีฬากัมพูชาประกาศถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมส์ทั้งหมดหลังจากที่เพิ่งได้เข้าร่วมเดินขบวนเข้าพิธีเปิดการแข่งขันไปเมื่อวานนี้นะคะนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ตอบเรื่องนี้ว่าในฐานะเจ้าภาพมีการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักกีฬากัมพูชาตามมาตรฐานสากลเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ขณะเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่าการถอนตัวของคณะนักกีฬากัมพูชาครั้งนี้คาดว่ามีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็เหตุผลก็ตามที่น้องยุ้ยได้บอกกล่าวไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นห่วงในตัวนักกีฬาจากบรรดาผู้ปกครองของพวกเขาอะนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของ นักกีฬาทัพ กัมพูชาที่เขา ผมได้รับแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะถอนตัวแล้วก็กลับประเทศไปก่อนเวลาในการแข่งขันเนี่ยก็จริงๆแล้วผมผมเรียนว่า เมื่อวาน ทัพนักกีฬากัมพูชาและสตาฟโค้ชเนี่ยก็ได้เข้าร่วมในพิธีเปิดเสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการที่ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับเนี่ยเราก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับเขาก็เดินทางกลับเนื่องด้วยมีเหตุผลส่วนตัวของเขาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมเชื่อว่าการถอนตัวในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโปรแกรมการแข่งขันอะไรต่างๆต่อไปแล้วนะครับก็ถือว่าเมื่อวานทั้งทุกชาติที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยเข้ามาร่วม อย่าง เป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครจะสะดวกหรือไม่สะดวกเนี่ยก็ก็คงจะเป็นเหตุผลของแต่ละประเทศครับเดี๋ยวก็คงจะมี ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรแจ้งมายังยังผู้ควบคุมการแข่งขัน เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขานะครับเขา ผมผมผมเชื่อว่าผมมอง คนกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือสตาฟโค้ชเนี่ยในฐานะคนกีฬานะครับดังนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่เขาเดินทางเข้ามาเนี่ยเราในฐานะเราเราในฐานะเจ้าภาพเนี่ยก็ดูแลและอำนวยความสะดวกให้เขาได้ดีที่สุด
ครับครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนนะครับผมจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้นะตอนที่พิธีเปิดผมนั่งใกล้กับทางท่านรัฐมนตรีช่วยกีฬาของทางเขมรชื่อคุณวัดจำเริญนะครับก็ก็นั่งคุยกันแล้วก็พี่ณัฐชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ก็นั่งอยู่ด้วยกันนะฮะนั่งดูนั่งนั่งดูพิธีเปิดผมต้องเรียนว่าเขาคือเขาเขา happy มากนะครับเขาบอกว่าพิธีจัดได้ดีมากนะฮะแล้วเขาเขาก็ การมาอยู่ที่เนี่ย พอทีมทีมเขมรเดินออกมา พี่น้องชาวไทยเราก็ตบมือให้นะฮะเราไม่ไม่ไม่เดิมเดิมทีเขาเรียกว่าจะโดนโห่หรืออะไรก็ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าเขาคือเขาก็ ต้องบอกว่าประทับใจนะครับแต่ทีนี้พอเช้ามาวันนี้นะครับเขาก็แจ้งมาว่า เขาจะขอเดินทางกลับนะเขาก็ให้เหตุผลบอกว่า คือทางพ่อแม่ผู้ปกครองของนักกีฬาก็มีความเป็นห่วงเพราะว่าจากการ ต่อสู้กันตรงชายแดนแล้วก็มีการเพิ่มความรุนแรงนะต่อคือคือรบกันรุนแรงขึ้นนะครับทางผู้ปกครองอันนี้เขาเขาเขาบอกเรานะครับก็ทางผู้ปกครองก็มีความเป็นห่วงเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็จะ ยกทีมกลับไป